สวัสดีครับ วันนี้ไทเกอร์พาทุกคน มาเที่ยวครับ วันนี้น้องเกอร์ทำอะไรครับลูกทำอะไรอ๋อ น้องเกอร์พาเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเร็วลูกสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับฝากช่องไทเกอร์ด้วยนะครับไทเกอร์เพิ่งนอนตื่นขี้ตาก็ไม่เช็ดครับ วันนี้ไทเกอร์จะพามาดูเพื่อนๆนะคะพาดูเพื่อนๆเพื่อนๆที่บ้านของไทเกอร์นะคะก็จะมี มีปลาค่ะเดี๋ยวมาดูปลากันนะคะ แล้วก็มีน้องแมวหลงมาตัวหนึ่งค่ะ น้องแมวเหมียวหลงมาตัวหนึ่งนะคะ เมียวกำลังท้องอยู่เลยค่ะน้องไทเกอร์พามาดูเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนสาวของไทเกอร์ค่ะ กำลังท้องอยู่นะคะใครสนใจเอาไปเลี้ยงก็มารับได้นะคะเป็นแมวหลงมาค่ะพาลูกติดท้องมาด้วย เมียวชื่ออะไรคะเนี่ยชื่อว่าสาวนะคะเรียกว่าสาวนะคะตัวนี้ชื่อว่าสาว ไทเกอร์เลี้ยงปลาไว้หลายตัวนะครับ เป็นปลาคราฟครับ อันนี้เป็นลูกปลาจากแม่ปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงปลาไว้ตัวใหญ่แล้วนะคะแล้วก็ เขาคลอดลูกออกมาเป็นตัวเล็กๆค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็โตแล้วนะคะอันนี้หลายเดือนแล้วค่ะ มาให้อาหารปลากันค่ะ แม่ไม่รู้อยู่ไหนค่ะมีแต่ลูกขึ้นมา โอ้ ปลาเยอะเลยค่ะแม่ไม่รู้อยู่ไหนกันค่ะ แม่ไม่ขึ้นมานะคะวันนี้แม่ไม่ขึ้นนะคะแม่จะตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีแต่ลูกขึ้นมานะคะ อาหารเม็ดใหญ่หมดให้อาหารเม็ดเล็กไม่ยอมกินนะคะ นี่คือปลาคาร์ฟนะคะเดี๋ยวพาดูหาปลาหางนกยุงในสวนของน้องไทเกอร์ค่ะ น้องไทเกอร์ก็มีนกด้วยนะคะ น้องไทเกอร์ก็ หยอกกันนะคะ น้องไทเกอร์หยอก เลียขนให้เมียนะคะ <laughs> ให้เพื่อนสาวค่ะ น้องเกอร์ทำอะไรลูกอย่าไปกัดมันท้องอยู่ลูก สงสารนะลูกนะน้องเกอร์ น้องเกอร์ เพื่อนท้องอยู่ลูก อย่าไปหยอกกันลูกมานี่มามา มาพาเพื่อนๆไปเดินดูปลากันลูกมา มาเร็ว มาดูปลากันมาเร็ว มาให้อาหารปลากันค่ะ อาหารอันนี้ปลาหางนกยุงนะคะ นี่ค่ะปลาหางนกยุงเยอะเลยค่ะ ตัวแบบนี้สี ปลาหางนกยุงยุบยิบยุบยิบเลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกอ่างนึงนะคะ พาชมสวนน้องไทเกอร์ค่ะ แล้วก็ดูปลานะคะ มีหอยด้วยค่ะ มีแมลงอะไรคะเนี่ย มีแมลงสีสวยด้วยค่ะ แมลงเต่า กำลังกินใบไม้อยู่นะคะ เดินดูสวนน้องเกอร์ค่ะ สวนจะรกนิดนึงนะคะ สวนน้องไทเกอร์ค่ะ มาให้ปลาอาหารปลาอีกหนึ่งอ่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนน้องไทเกอร์นะคะ น้องไทเกอร์จะมากินน้ำตรงนี้ตลอดค่ะน้องไทเกอร์ก็จะมาดูเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะยุบยิบยุบยิบอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนๆไทเกอร์นะคะ ไทเกอร์ก็จะมาดูปลาทุกวันค่ะ แต่วันนี้ไทเกอร์ไม่ดูแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ำแล้วค่ะ ไทเกอร์จะมาดูตอนเช้าๆ ฝากช่องน้องไทเกอร์ด้วยนะคะ ไทเกอร์ and เพื่อนๆ ฝากพี่ๆที่เข้ามากด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไทเกอร์ลูกแม่ปลาด้วยนะคะ ไทเกอร์มีพ่อกับแม่ชื่อว่าปาหลีร้อยแปดอาชีพนะคะ ช่องของพ่อแม่น้องไทเกอร์ชื่อว่าช่องปาหลีร้อยแปดอาชีพนะคะ อันนี้เป็นช่องของน้องไทเกอร์เองนะคะ นี่ค่ะ น้องไทเกอร์ก็คือแมวที่เราเลี้ยงไว้นะคะ อันนู้นก็เป็นอ่างปลาใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่างปลาเล็กค่ะ อ่างปลาของน้องไทเกอร์มีสามอ่างค่ะ อ่างปลานี้ พ่อน้องไทเกอร์เป็นคนทำนะคะ แจกไปเยอะแล้วนะคะปลานี้แบ่งให้เพื่อนๆไปเลี้ยงกันเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ได้รับปลาไปแล้วก็ กดติดตามให้น้องไทเกอร์ด้วยนะครับ ระหว่างนั้นก็มีสาวสวยเดินมานะคะ กำลังอุ้มท้องอยู่ค่ะ แมวจรนะคะแมวจรหลงมาค่ะมาเป็นเพื่อนน้องไทเกอร์ที่บ้านค่ะ กำลังท้องอยู่ค่ะ ส่วนน้องไทเกอร์อยู่ข้างบนค่ะ น้องไทเกอร์อยู่บนบ้านค่ะ น้องไทเกอร์สวัสดีพี่ๆหน่อยครับ น้องไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์ลูก เมียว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 อะเมียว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 น้องเกอร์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  น้องเกอร์ครับสวัสดีครับหน่อยลูก สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไทเกอร์ด้วยค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ